สวัสดีครับ วันนี้พี่อุ้มกับพี่เปิ้ลทีมงาน Home for You จะพามาชมบ้านเดี่ยวสวยๆ ใกล้กับแยกมาบเตยเลยนะครับ พิกัดโครงการนี้อยู่ติดกับแยกมาบเตยเลยนะ
บ้านเดี่ยวทำเลโดนโดน
แล้วก็อยู่ด้านหลังโรงเรียนอรวินเลยนะครับ จะบอกว่าทำเลทองมากๆเลยนะ ถนนหนทางการเดินทางก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ 8,000 บาทนิดๆเองนะครับ สเปคบ้านเนี่ยจะมีทั้งแบบ 2 นอน 2 น้ำนะครับ แล้วก็ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับเนี่ยนะครับจะได้บ้านสวยๆหลังใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะ หน้าบ้านเนี่ยกว้างๆมีพื้นที่ข้างๆด้วยนะครับเนี่ยนะครับ หน้าบ้านเนี่ยจอดรถยนต์ได้สบายๆเลยนะครับ2คันจ้า แล้วก็ด้านข้างบ้านนี่ก็สวยๆเลยนะนี่นะครับ อันนี้เป็นส่วนของห้องโถง ห้องโถงก็จะกว้างๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ ห้องโถงเนี่ยสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่1นะครับ ห้องนอนห้องที่1ก็จะกว้างๆนี้เลยนะครับ ในห้องนอนห้องที่1จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะ
ตัวบ้านว้าวว้าวมากค่ะ
ห้องน้ำเนี่ยพรีเมียมมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องถัดไป อันนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำห้องที่2นะครับ เป็นห้องน้ำส่วนกลางจ้ะ ใหญ่ๆกว้างๆเหมือนกันจ้ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่2นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่3นะครับ ใหญ่ๆกว้างๆเหมือนกันจ้ะ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของโซนครัว เคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจานนะครับ นี่นะ เหมาะสำหรับแม่บ้านที่ชอบทำกับข้าวเลยนะครับ นี่นะครับ พื้นที่ข้างบ้านเนี่ยเดินได้รอบเลยนะครับ นี่นะครับเนี่ยเดินได้รอบเลย บ้านทุกๆหลังเนี่ยจะมีปั๊มน้ำแล้วก็ถังสำรองน้ำแถมให้กับทุกๆหลังเลยนะครับ นี่นะครับ พื้นที่ด้านข้างเหลือเยอะมากเลยนะ คนไหนที่อยากได้บ้านในโซนปลวกแดงในโซนนิคมพัฒนา แล้วก็หลายๆพื้นที่ในจังหวัดระยอง แล้วก็จังหวัดชลบุรีนะครับ คิดถึงพี่เปิ้ลกับพี่อุ้มได้เลยนะครับ พวกเราทีมงาน Home for You มีบริการรับปิดหนี้ให้ฟรี แล้วก็ดำเนินเอกสารให้ฟรีดูแลทุกๆขั้นตอนจนกว่าลูกค้าจะได้บ้านเลยจ้ะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ถ้าคุณลูกค้ามีเพื่อนแนะนำเพื่อนมาได้เลยนะครับ มีค่าแนะนำให้สูงสุดถึง 20,000 บาทเลยจ้ะ แล้วก็ผมนายอุ้มยศนะครับ ฝากเว็บไซต์ Home for You for Sale ด้วยนะครับ ซึ่งผมเป็นคนที่ดูแลอยู่เบื้องหลังทั้งหมดเลยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ทีมงาน Home for You ยินดีรับใช้จ้ะ จุ๊บจุ๊บ
รออะไรล่ะกดโทรหาพี่อุ้มพี่เปิ้ลเลยค่ะ
Run.